สวัสดีนะครับ เรามาสรุปผลการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำสัปดาห์นะครับ ก็วันนี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ วันอาทิตย์มี 2 คู่เด็ดๆ โดนๆนะครับ ก็ถือว่า เป็น 2 คู่ที่เรียกได้ว่าต้องติดตามดูเลยนะครับนิวคาสเซิลนะครับจะเปิดรังเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับต้อนรับ เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เริ่มเกมกันมาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ <laughs> นาทีที่ 6 นะครับคอลัมฮัสซันโอดอยนะครับเป็นลูกทุ่มที่เพื่อนเนี่ยส่งให้เมอร์ฟี่นะครับแล้วก็เมอร์ฟี่พยายามจะส่งคืนกลับนะครับแต่ว่าฮัสซันโอดอยเนี่ยมาชิงบอลนะครับแล้วก็เลี้ยงลากไป นะครับนอกกรอบเขตโทษยิงระยะไกลนะครับบอลเข้าไปตรงตะข่ายเรียบร้อยนะครับ ทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยออกนำก่อน1-0ในนาทีที่ 6นะหลังจากนั้นนิวคาสเซิลนะครับก็เร่งเครื่อง นะครับบดขยี้อย่างหนักนะครับ แล้วก็มายิง 4 ประตูรวดเลยนะครับในเวลาเพียง 11 นาทีแบบรวดๆนะครับรัวๆนะครับเริ่มลูกแรกโดยลูอิสไมลี่นะครับนาทีที่ 23 นะครับลูกนี้ก็ได้การเปิดจากกาบซ้ายของกอร์ดอนนะครับลูอิสไมลี่เนี่ยรับบอลนะครับตรงหน้าประตูก็ในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็หวดเข้าไปเท้าซ้ายตรงตะข่ายนะครับนาทีที่ 25 นะครับ ลูกที่ 2 นี้นะครับก็เกิดจากการที่แอนโทนีกอร์ดอนนะครับส่ง ทรูบอลมาให้ฮอลนะครับแล้วก็พยายามจะเล่นกับอีแซคนะครับแล้วก็ฮอลก็ตัดเข้ามาทางกาบซ้ายนะครับแล้วก็กึ่งจริงจริงๆเป็นลูกกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับก็ไม่รู้จะส่งให้โจวิลล็อกหรือเปล่านะครับแต่ว่าบอลมันเนี่ยติดกองหลังนะแล้วก็ปิ้นมาที่เมอร์ฟี่นะครับเมอร์ฟี่ก็เหมือนกับว่า ใช้ตัวลงตะพุบเหมือนแบบเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายให้บอลมันเข้าโกเข้าไปเท่านั้นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็ถ้าดูจากลูกนี้จะเห็นว่าฮอลเนี่ยพยายามจะปาดให้โจวิลล็อกนะครับที่จะ เข้ามา in charge นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันไปติดกองหลังนะครับของฟอเรสนะครับบอลเลยปิ้นไปทางขวา เมอร์ฟี่เนี่ยก็เกือบจะไม่ทันนะครับแต่ก็พยายามใช้ตัวใช้หน้าอก นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยไปโดนประมาณต้นขานะครับ แล้วก็เด้งเข้าประตูไปนะครับก็เป็นประตูที่2นะครับ และ 2 ประตูจากอีแซคนะครับก็เกิดขึ้นในนาทีที่ 33 จุดโทษนะครับแล้วก็ในนาทีที่ 34 ใกล้ๆกันเลยตามมาติดๆนะครับ ลูกที่ 3 ก็เกิดจากทางกาบซ้ายนะครับฮอลพยายามจะเปิดบอลเข้ากลางนะครับแต่ว่าติดกองหลัง ของฟอเรสนะครับกระโดดมาบอลไปโดนมือนะครับลูกนี้กรรมการก็ดูแล้ว แล้วก็ให้เป็นลูกจุดโทษนะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีแซคเป็นคนสัง